สวัสดีค่ะอยู่กับช่างสาวดั้มซิ่งค่ะ หากินไก่บ้านเนาะ ห้วย เอาเข้าบ้านเขาเหรอตัว เอฟ ซี เพิ่นบ้านเขาแล้วค่ะนี่ เกือบมาประท่านป๋าเหลา อันเราคือไถจังสิ อันนี้สีเลยนะ ถอยเอาเลยนะ มีแต่ขี้โตมมันวะ โอ้แฉะค่ะ ถ้าไม่หวานตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเสียใจเด้อ <laughs> เพราะว่ามันติดบ้านอะน้ำในหมู่บ้านมันจะไหลลงมาเนาะติดบ้าน อันตรายค่ะ อันตราย ไม่รู้ว่าจะตกวันไหนอีกเพราะว่าอากาศร้อนมาหลายวันแล้วค่ะ มันยังไม่ตกเลย สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับสาวรักค่ะ แต่คือพาลูกสาวมาไทยในมือนี่คือพาลูกสาวมาไทยเนี่ย พอเถาผู้ใดนี่ เอฟ ซี พอเถาไผนี่ เออเราเล่นเอาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าปลาเราจะ เก็บงานยังไงนะคะ ว่าจะเหลือเอ่อบิ่งสุดท้าย เขาหวานเอา <laughs> น้ำขี้สีกันวะ เบิดแต่เมียงมันเหรอติดบ้านเนาะ เพิ่นเล่นสูตรนี้แล้วค่ะถอยเอาเลย ไม่วนค่ะ อันนี้คือข้อเสียของปลูกยูคานะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ อืม ประมาณสองเมตรได้เลยนะคะนี่ จากช่วงนี้นี่มานี่นี่
หาเพิ่นเลยแล้วบ่
ไปมาแล้ว ไปยอดเขาให้มันมือนี่ เสียหายเยอะเหมือนกันนะคะยูคา พี่มาหอดพี่เลย เอฟ ซี ค่ะ มันไม่มีเขาดอก ยิ่งแต่ต้นใหญ่ รากยิ่งเยอะค่ะ ยูคามันดูดน้ำ ดินเสีย แต่คนก็มักปลูกกันค่ะ เกี่ยวกันยากน้ำเด้พี่น้อง มันจะเป็นแยะๆแหมย่ำย่ำเกี่ยวแหม อันนี้เสียประมาณสองเมตรเลยค่ะ ยูคา แล้วสมมติที่ยาวๆแบบเนี้ย เจ้าคิดเอามันเด้อ เสียหลายอยู่ แต่เพิ่นก็ได้หลายคือกันล่ะยูคา ปลูกได้อะปลูกอย่างนี้อ่ะบางคนไปปลูกน้ำน้ำ น้ำคลองที่เขาทำทาง ให้วิ่งนะคะ แล้วไปปลูกใส่นะโอ้ยรถกระแลนบ่ได้ปลูกยูคาใส่เต็มทางเบิด ไอ้นั่นมันก็เกินไปเนาะ <coughs> ปลูกไก่พอดีพองามเนาะ นี่น้ำทางสิปลูกไปเลย ที่ส่วนบุคคล เล่นไปปลูกน้ำคลองกันจังซี่รถแล่นบ่ได้โอ้ยย่ำเหยียบยูคาเพิ่นมาต้นหนึ่งอันเวลาวิ่งบนถนนนะคะ สมมติทางไปนานเนาะมันจะมียูคาสองข้างทาง แล้วเทรลเลอร์ขนรถเกี่ยวไปทีนี้ เอ่อ มันหักไหม ยูคามันโน้มมันหักค่ะ เพิ่นสิไปเอาเงินนำรถเกี่ยวอั่นเด้ เอาก็รถมันไปบ่ได้เนาะ ไม่ได้ตัดนะคะ เราเอา หูดไปเลยแหม สวนไปเลยค่ะ สิมาเอาเงินนำเฮาอีกแหม เอฟ ซี ข้อยก็งึดหลาย ทางเขาเอาไว้ให้รถแล่นมาปลูกยูคาใส่บัดนี้ มันโตค่ะ มันโต อู้ บ่แม่นแนวเด้อพี่น้อง เจ้าได้เงินอยู่แต่ว่าคนอื่นเขาใช้ทางนำเจ้านี่มันเดือดร้อน บัดนี้ผู้ใหญ่บ้านยูคาฟรีเอามาแจกได้บัดนี้ยูคาฟรี ให้คนปลูกยูคาหลายๆ หลายเป็นหยังมันไปปลูกใส่อัน <laughs> ใส่ขอบทางเนาะ อืม โอ้ย ตกบวกจมบวกนี่แน่นะเนาะปลาเราเอ้ย พอได้ช็อตเด็ดแน่น่ะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นปัญหาโลกแตกเลย ข้อยเห็นต้นยูคาแล้วข้อยเบื่อเป็นตาหน่ายพี่น้อง แต่กับมื้อวานมื้อก่อนก็ไปปลูกมาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยสี่ไร่ของแม่ซอลอเองนี่ล่ะ ปลูกใส่นาเลยค่ะ สี่ไร่ อืมป๋าเหลาเก็บมุมแล้วค่ะ เก็บหัวงานแล้ว เพิ่นไถดีเด้นี่ เพิ่นเกี่ยวนี่นานี่เพิ่นเกี่ยวลูกค้าเพิ่น คันนาไหนเพิ่นบ่ได้เกี่ยวนี่ อื้อ ปานโพน ปานร่องมัน แล้วแล้วบ่แม่ยาย เอาวันทางทางนี้ก่อน ย้านน้ำมา ย้านฝนตก โอ้จอยๆโอ้ย เกือบโทรศัพท์ก็มันตกแตกพี่น้อง พู้นน่ะพู้นน่ะ โคตรวัยรุ่นเลย เก็บมุม เก็บมุม ดูป๋าเหลาเก็บมุมค่ะ เล็กๆน้อยๆ สำหรับ อ่า ผู้ใดมีรถไถใหม่ก็เบิ่งไว้เด้อ เอฟ ซี อื้อหือ แต่อีหยังหุ่นอยู่อะเนี่ย เดี๋ยว กันได้ขวดแตกค่ะ อือหือ เข็ดแค้วมากค่ะ อ้าว เรียบกิ๊บเห็นป่ะพี่น้อง นี่แหละ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากป๋าเหลาวันนี้ค่ะ การไถนา ไถน้อยๆเฮาสิดัดแปลงไถจังใดให้มันเร็ว ไถจังใดสิได้งามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เออเอาวิจารณ์ลงไป
อ่า
ดู
ไปทางใดอีกวะนี่
พอ สิไปตลาดไปซื้อทั่วไปใส่หน้า โอ้โหแม่นมาเลยวะ
ได้หลายแล้ววะติพ่อ
บ่ละเนอะ ว่าจะไปแล่นดินบ่ตาโอ้เออว่าจะไปทางเงิน
ไปจักไร ยาย
สิบห้า
สิบห้าอุ้ยสิบห้าไร เครื่องพอเครื่องมือสิบห้าไร
โอ้ยไปเรื่อยๆเนาะ
สามพัน น้ำมันสามร้อย
กินแม่โดนมันต้มมึง
อืม
ไปไง
พอสามร้อยดอก
<laughs> เออคือน่าสนเนาะ
ได้ ได้นะได้นั่งแบบเฮา
มันแบบบ่อยมากมันมันน่าต้ม
นาต้ม สิว่านเขาจะของมือได้บ่นี่
จัก ต้องเอาตัวไปใส่เปียงน้ำก่อนน้ำท่วมหน้าแล้ว
สิขุดมันมื้อใดอันลูกเคยสิมาซอยหลายอยู่ขุดมัน อืม
เดี๋ยวเห็นแนวยกมันก่อน
อืมเดี๋ยวสิว่าอันเอาเรือไปใส่คือปีไก่พ่ออยากหากใส่เด้
เออ เห็น เห็นแนวยกมันก่อน
ผู้ใดจำได้แน่เอาเรือไปขนมันไหม
เออ
ลูกเคยฝ่ามาเด้อพ่อเฒ่าสิ ขุดมันแล้ว
โอ้ยเฮ็ด เฮ็ดให้โซล่อได้คลิปเนาะ
เอ้ยธรรมดาล่ะเนาะ
อืม <coughs> โอเคอยู่มันลงได้เนาะตาเนาะ แล้วระยะมันจมอยู่เลย
น้ำบ้านไหลลงแล้ว
อืม
น่าติดบ้าน
บอกว่าน่าจะเอาน้ำไป
ใส่กับไก่เด้อพี่น้องวานใส่กับไก่ค่ะ
ขังไว้ให้น้ำนั่นกันไปขังไว้ให้หญ้าหลายๆนั่น
ไก่
เอ้ย แต่ที่ดันกันจักที่ดันไปทางใดไม่ใหญ่ เออลอกลอกเลยไปยัง
อืม
นี่ตา
หลมอื่นเลยสัน
ตาตัวนี้หลอกเอามาใส่บนนี้นี่นี่
เออลอกให้เดี๋ยวมาใส่ของเฮานี่
เออ
<laughs>
จะได้จะหูถึงกระติกกลมขวมเบิ่งทิศน้ำแข็งเหี่ยวออกเบิดเอาอันนี้เอา
เออ หญ้ากันหญ้าโพดหญ้าโพดดอกเว้ยเอาเถอะกินบ่
เอ็มร้อยก็
กินเถอะ
อืมขวดเปล่า
นี่มีอยู่นี่เออเดี๋ยวสิว่ามาหาลุงบ่ได้กิน
เออ
เออ ใครแน่อยู่นี่
นี่ตะขวดเว้ยน้ำตาลก็ได้
เอาขวดให้ใหญ่เด้อใส่ผัก
มาถ่ายคลิปได้กินเอ็มร้อยนำ เอาพบพอกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง
เออ
สวัสดีค่ะ
มาถ่ายกูมันก็ได้เงินล่ะ
เอาสมมติเท่านั้นตัวเนาะ
เออกูเลยเฮ็ดเมียสิตาย
เอากระถ่ายให้น้องอัน ถ่ายให้น้องถ่ายเท่านั้นตัวเนาะ
มันกูเล่นขี้ตมให้นั่น